จากตอนที่แล้วเราพูดถึงเส้นทางการคุมทีมนิวคาสเซิลของกุลลิตรอบนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงปัญหาที่เกิดระหว่างกุลลิตกับอลัน นี่คือสงครามอีโก้ที่เกือบทำให้อลันเชียเรอร์ต้องอำลานิวคาสเซิลและทำให้ รุดกุลลิตต้องลงจากตำแหน่งอย่างขมขื่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กุลลิตเข้ามาคุมทีมนิวคาสเซิลด้วยชื่อเสียงระดับตำนาน และความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่ คือไอคอนของสโมสรอลันเชียเรอร์หมายเลข เก้า และคือหัวใจของทีม กุลลิตต้องการเปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีม แต่เชียเรอร์คือคนที่แตะต้องไม่ได้ กุลลิตยอมรับในภายหลังว่า I could not win that battle แปลว่า ผมไม่สามารถชนะสงครามครั้งนั้นได้ และเชียเรอร์เองก็เคยพูดว่า There was a big possibility that I would have had to leave Newcastle had Ruud Gullit stayed as manager. มีความเป็นไปได้สูงมากที่ผมจะต้องออกจากนิวคาสเซิลถ้ารุดกุลลิตยังเป็นผู้จัดการทีมต่อไป ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในคืนฝนตกของศึกไทน์เวย์เดอร์บี้กับซันเดอร์แลนด์ กุลลิตตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการดอนอกเชียเรอร์และร็อบลีผลคือนิวคาสเซิลแพ้คาบ้าน สองต่อหนึ่ง แม้แต่ดันแคน เฟอร์กูสันก็ยังโกรธจนพูดว่า leaving Shearer out was ridiculous การไม่ส่งเชียเรอร์ลงสนามเป็นเรื่องที่โคตรไร้สาระ หลังจากคืนนั้น กุลลิตไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลาออก เชียเรอร์ยังคงเป็นตำนานตลอดกาลของสโมสร ส่วนกุลลิตกลับถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในความล้มเหลวที่ขมขื่นที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เรื่องนี้สอนเราให้รู้ว่าในโลกฟุตบอล แท็กติกอาจทำให้ชนะเกม แต่สิ่งที่จะชนะหัวใจได้คือความเคารพและความเป็นหนึ่งเดียว